มื้อนี้วันที่สามสิบสิงหา สามสิบเดือนนี้คมสิงหาคมก็ลงท้ายคมก็ วันที่สามสิบเอ็ด สิ้นเดือน <coughs> วันคืนเดือนปีกับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปปฏิทินแถบบ่ทันได้ฉีกสิหมดปีแล้ว นั่นล่ะวับแวบวับแวบ บูบวาบคือไฟไม่ฟางไม่เฟื่องเนี่ย ชีวิตบ่ได้มีหยังพอที่เป็น สาระแก่นสารอย่างนี้ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลย คืออย่างน้ำพัดเสาสะพานนี่ล่ะ เสาสะพานแม่ปิงมีสะพานอยู่กลางเมืองเชียงใหม่สมัยเฮาอยู่ น้ำมาจาก ทางเหนือไหลลงทางใต้ผ่านเสาสะพาน ผ่านเสาสะพานผ่านตอม่อมานั่นน้ำม้วนนั่นผ่านได้ทีเดียว บ่ได้กลับไปผ่านได้อีก สมมติว่าปั๊มขึ้นไปให้ผ่านก็เป็นน้ำม้วนใหม่ ผสมแบบใหม่มาแบบใหม่ <coughs> ปั๊มน้ำจำนวนเก่านั่นละ <coughs> ดักเอาน้ำจำนวนเก่านั่นละ <coughs> กลับไปเทกทั้งเทิงให้มันไหลมาใหม่อีกก็บ่คือเก่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราประสบพบเห็นอยู่ล่าเนี่ยมันจึงบ่แม่น ร่องเก่า แต่ก็น้ำม้วนเก่านั่นล่ะแต่บ่แม่นแบบเก่า แต่ละปีแต่ละปีรสชาติของวันคืนเดือนปีบ่ได้มีรสชาติเดียวกัน แต่สรุปลงไปก็คือ เป็นรสชาติของทุกข์ แต่อาการออกมาเนี่ยเฮ็ดให้เราหลงนี่ อาการที่เราเห็นอยู่ ต่อหน้าเราเฮ็ดให้เราหลงที่ธาตุแท้ของมันก็คือทุกข์ เพราะฉะนั้นคือธาตุแท้ของน้ำก็คือของเหลว <coughs> ธาตุแท้ของมันก็คือของเหลวมันผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมาเพราะมันเป็นของเหลวสถานะของน้ำถ้ามันเป็น ก๊าซมันก็บ่ได้ไปพัดลอดเสาสะพานอย่างสั่นดอกมันพัดอยู่เทิงๆการเป็นของแข็งมันก็บ่สามารถจะไปเคลื่อนตัวได้ ในสถานะของน้ำยังมีสามสถานะของแข็งของเหลวและก๊าซ สมัยที่มันเป็นก๊าซก็เป็น อากาศธาตุอีหลีเดี๋ยวว่าเห็นว่าสิเป็นน้ำจักเม็ด แต่พอแยกธาตุประกอบออกกลายเป็นน้ำเห็นบ่ พอเฮ็ดธาตุ แยกธาตุออกคือกลายเป็นอากาศ แยกไฮโดรเจนออกจากออกซิเจน กลายเป็นอากาศต่างคนต่างเป็นอากาศพอเอา สองตัวนี้เข้ามาร่วมกันตามสัดส่วนกลายเป็นน้ำซ้ำ เอาไฮโดรเจนสองส่วนมาร่วมกับออกซิเจนส่วนหนึ่งกลายเป็นน้ำ บ่แม่นเล่นกล มันเป็นจั่งซั้นตามธาตุของมัน ธาตุผสมอันนี้คือกันล่ะ ดินน้ำลมไฟมาผสมผสานกันด้วยความลงโต กลายเป็น สัตว์สาราสิงกลายเป็นสิ่งที่มนุษย์มวลมนุษย์ พึ่งพาอาศัยเวลานี่ เป็นหยังยังบ่คือกันว่าธาตุดินก็คือยังบ่คือกันตับไตไส้พุงมันบ่คือกัน เพราะส่วนประกอบมันต่างกัน บ่ได้เป็นส่วนประกอบเดียวกันแต่ก็หลักๆก็คือธาตุดิน ธาตุดินเป็นตัวยืน ธาตุที่แข็งๆอยู่ตามสภาพร่างกายเนี่ยเรียกว่าธาตุดินเป็นตัวยืน แต่อยู่ในดินก็ยังมีน้ำคือยังเลือดไปฉ่ำอยู่ในก้อนเลือดก้อนเนื้อ ก้อนเนื้อก็เป็นสีแดงเพราะอย่างเพราะส่วนหลายก็มีเส้นเลือดปล่อยอยู่ในหันก็ก้อนเลือดฉ่ำท่าฉับอยู่หันอุ้มชโลมอยู่หัน ส่วนที่ผิวหนังเป็นอย่างจังบ่สีขึ้นเนื้อ ก็องค์ประกอบส่วนประกอบส่วนผสมมันต่างกันแต่ก็สรุปผลลงไปก็คือก้อนดินคือดิน เพราะมาจากธาตุดิน เป็นหลัก ดินทั้งนอกคักๆนั่นล่ะ กินข้าวเสมอข้าวมันมาจากไสบ่มาปลูกมากับขี้ดิน สิปลูกด้วยออร์แกนิกก็ปลูกหล่นลงไปเถอะ บ่พ้นต้องใส่สารอาหารลงไปในหันนี่นะ สารอาหารลงไปในน้ำมันก็ดูดซับดูดซึมสารอาหารบ่มีเฉพาะน้ำเนี่ยปลูกออร์แกนิก บ่ได้มีดินหรอกแหมเพียงแต่ว่าสารอาหารที่เอาใส่ลงไปนั่นก็คือดิน แต่เราบ่เข้าใจว่า เนื้อหนังตับไตไส้พุงนี่เป็นดินเป็นหยังบ่คือกันเพราะดินมันก็ เพิ่นบ่ได้ว่าเป็นคือเฮาเห็น เฮาเห็นแต่ดินเหนียวดินทรายดินล้วนล้วนปนทรายเฮาเห็นเป็นดิน แต่ความจริงแล้วเพิ่นกล่าวถึงดินก็คือธาตุที่แข็งแข็ง เป็นธาตุที่แข็งแข็งนี่แหละเรียกว่าดิน กินข้าวปลาอาหารกินของเสมอกินอันหยังก็กิน ก้อนดิน มันคือบ่แหย่คันว่ากินดินเอ้ามันเป็นธาตุประกอบมันมาผสมลงโตกับส่วนอื่นโดยน้ำโดยลมโดยไฟ สารอาหารต่างๆหรือว่าแร่ธาตุต่างๆนานากันมันจังได้บ่ได้แหย่คือขี้ดินอีหลี ก็จะไปโง่กินขี้ดินไม่ใหญ่หรอก ถ้าโบราณเขากินดินเขายังหากินดินสางหากินดินมัน ไม่ได้ซุ่มซี่หาไปหาขุดมากินเราเด้ดิน ได้ดินมันมาเอาไปถือลักถือมักเขาพวกกินดินไปเผาไฟบน หอมบัดว่า นั่นล่ะเฮาเนี่ยไข่เลยยกกินดินมาแล้ว แนวอยู่แนวกินมื้ออื่นบ่อยากบ่จำเป็นต้องไปกินดินดอก นั่นแหละสิ่งที่เฮาได้มาก็คือธาตุดินได้มาจากไสของพ่อของแม่ทั้งนั้นเฮายืมเพิ่นมาใช้เด้เฮาจึงได้บ่ได้มีสิทธิ์ขาดว่าเฮาต้องเฮ็ดจั่งใดก็ได้ปุยิย่ำยิบปุยิปุย่ำร่างกายเฮ็ดจั่งใดก็ได้บ่แม่นเพราะว่าหยังเพราะว่าเป็นส่วนประกอบของพ่อของแม่เพิ่นให้มาเพิ่นให้เฮาเพิ่งพาอาศัยมาตั้งแต่ก้อนเลือดก้อนนั้นก้อนเลือดของพ่อและแม่สร้างขึ้นมาเป็นก้อนเลือดเป็นธรรมชาติที่ว่าพอสิอาศัยสถานที่อาศัยของจิตได้จิตใจจึงได้มาถือปฏิสนธิวิญญาณจึงมาถือครองนั่นล่ะองค์ประกอบของคนองค์ประกอบของเฮามาจากธาตุของพ่อของแม่แล้วอาศัยใหญ่การอาบานมาเวลานี้อาศัยการประคบประหงมอาศัยการดูแลเบิ่งโลดเบิ่งในรูปในเรื่องเล่าวที่เขาเฮ็ดให้เห็นบ่ได้แข็งแรงดอกคลอดออกมาก็พลิกหน้าพลิกหลังเฮ็ดหยังก็บ่ได้ตาซื่อยังมึนอยู่ว่าขึ้นมือบับมือบับหั่นกำไม้กำมือจักดิ้นจักดาวหั่นคันบ่มีพ่อมีแม่อุปถัมภ์ค้ำชูจ้างก็บ่ใหญ่มีแต่แห้งสิมาเอาไปกินล่ะลองไปวางไว้ทางนอกของแม่จักนกเหยี่ยวนกแห้งจักสัตว์สาราสิงจิ้งจอกหมาในเขาสิเอามาไปกินเขาบ่ได้ออนซ่อนว่าเป็นคนเด้เพราะหยังเพราะเป็นทารกทารกก็คือเพิ่งพ้นจากรกมานั่นล่ะเขาเพิ่งตัดสายรกออกเขาก็ตัดสายรกออกอาศัยอยู่กับสายรกสายแห่ของแม่ตะแปดเก้าเดือนมาอยู่ในครรภ์มันนี่ออกมาสู่โลกภายนอกการเกิดของสัตว์มันบ่ได้มีแค่นั้นคืออย่างจักจั่นเห็นบ่จักจั่นเกิดอยู่ในดินบุญพัฒนาอยู่ในดินใหญ่อยู่ในดินหลอกโผล่ขึ้นมาเมื่อเป็นจักจั่นท่านโดนก็ลอกคราบตายซ้ำบ่ได้มีชีวิตยืนยาวหยังสัตว์สาราสิงสัตว์บางประเภทมีชีวิตอยู่ได้นับมื้อเมื่อเกินเจ็ดมื้อก็เฒ่าตายแล้วห้องบ่เห็นว่ามันเฒ่าเห็นมันซ้ำเก่าอยู่แต่มันถึงบาละก็ตายในวงจรชีวิตของสัตว์ของคนคือกันแหละพิลึกพิลั่นอย่างคือกันหมดเกิดเท่าไรตายเท่านั้นเกิดมาตายคักๆเด้เขาเห็นไว้คือเห็ดตะปูเนี่ยบ่ก็บ่เห็นไว้ปานนั้นเห็ดตะปูแม่นแล้วมันไว้สองสามมื้อก็แตกปูออกมาแล้วเวลาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก็จึงสิเป็นหน้าเป็นตาก็สิเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยพอมันหมดฤทธิ์ขึ้นมาฟูบลงฟูบลงแล้ว ขี้เถ้าอยู่หั่นก็ได้ว่า เป็นฝุ่นเป็นธุลีบ่มีหยังพอสิว่าเห็ดตะปูคือตอนนั้น ฮู้บ่ล่ะก็ฮู้คือเก่าล่ะเห็ดตะปูตัวนี้ แต่มันแตกออกมานี่เป็นฝุ่นละหองอยู่เวลานี้เนี่ยมาจากเห็ดตะปูดอกนั่นล่ะ ดอกที่มันกำลังสดสวยงดงามเจริญเติบโตขึ้นมาเต็มที่เป็นไดเป็นตะคือสิเป็นตะแกงแซ่บ นี่ผู้เดียวมาแกงภาษาเห็ดตะปูมันบ่แซ่บจางเจ้าลาวจืดชืดอยู่หั่น อันนี้ชีวิตของคนคือกันล่ะบ่ว่าคนบ่ว่าสัตว์ประเภทเกิดในครรภ์ก็ต้องอาศัย อนุบาลจากพ่อจากแม่ ถึงสิอยู่ในครรภ์ก็ได้รับ อนุบาลอุปถัมภ์ค้ำชูจากพ่อและแม่ถึงแม่เฮ็ดงานบ่ได้พ่อก็ขวนขวายกระตือรือร้นทำการทำงานเพื่อหยังเพื่อ ครรภ์ของบุตรธิดาอยู่ แปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนแล้วแต่กำลังของผู้ใด ถึงข้าวคลอดออกมาเพิ่นจึงได้ พลิกหน้าพลิกหลังจังได้ว่าเนี่ยลองป๋าถิ่มมึงแม่ตายบ่กี่มื้อก็ตาย เพิ่นบ่ได้ป๋าถิ่ม <coughs> สายสัมพันธ์เพิ่นฮักเลี้ยงมาด้วยความฮัก พิกงพิการบ้าใบ้เสียจริตปานใดเพิ่นก็ฮัก พ่อและแม่น้ำใจประเสริฐ บุตรธิดาของเจ้าของเนี่ยอันเป็นที่รักก็รักสุดหัวจิตหัวใจแท้สิว่างมงายไปเลย เป็นเด็กน้อยบ่รู้จักหยังดอก รู้จักหยังมาพอไปหาเงิน อยากได้บ้าน ใหญ่ๆหลังใหญ่ๆอยากได้รถลากขี่ อยู่ในเพลงเขาแต่งมาเป็นเพลงสิเอารถสิเอาบ้าน นี่หลาน้อยมันอ่อนซ่อนคือถอดพอมันเคยขี่หลังพอ เออปานใดพอสิกลับมาขี่หลังมันดูมันบ่ได้สนใจบ้านมันสนใจรถเด้ มันอยากขี่หลังพอนั่นนั่นตามภาษาเด็กน้อยทารก ตอนนั้นบ่รู้จัก เขียวแอวนั่งเดียวพ่อก็ก้มสุคู่เป็นหมา ให้ลูกขี่เล่นน้ำได้หมด เพราะหยัง เพราะความฮัก นอกบ้านอาจจะเป็นจังหนึ่งพอเข้าไปในบ้านแล้วเป็น เชื่องเลยล่ะเพราะหยังเพราะลดโตลงไปเล่นกับลูก ก็สิเลี้ยงมาพาใหญ่แต่ละคนแต่ละคนส่งขึ้นไปสู่ความเป็น สัตว์สังคมประเภทหนึ่งก็คือ เชิดหน้าชูตาสังคมเขาตามสภาพตอนนั้น ถ้าว่ามีความเป็นคุณถ้าบ่ได้สำนึกในความเป็นคุณ ระลึกถึงพระคุณสำนึกในความเป็นคุณแล้วบ่ได้ต่างจากสัตว์เดรัจฉานเขาเด้ เท่าที่เขาต่างจากสัตว์เดรัจฉานก็มีคุณภาพตรงนี้ล่ะ กตัญญูกตเวทิตา รู้สึกรู้จักกตัญญูกตเวทิตาคุณสำนึกในพระคุณเบาเลี้ยงมาผ้าใหญ่เพิ่นให้สมบัติเบื้องต้นคือร่างกาย จากนั้นมาปั๊บให้หน้าฟ้าทางเพิ่นยากสาวหน้าก็จะมาเป็นธงเป็นตาก็จะมาเป็นบ้านเป็นเฮือนเพิ่นก็ให้ บุตรธิดาด้วยความชอบธรรม บ่มีหยังสิให้ก็มีแต่เท่าที่มีมีให้ตามกำลังเจ้าของให้ก็ให้อีหลีบ่ให้มี เออ เผากระดาษเงินกระดาษทองส่งสการไปกูบ่ได้ว่า เฮาก็ทำหน้าที่จัดการ สรีระซากศพตามความเหมาะสมเห็นว่าโลกมนุษย์เป็นสั่นเลย ไม่อุจจาระบาดตาถิ่มปล่อยปละละเลยขึ้นมาอุจจาตา จัดการฌาปนกิจจัดการทำบุญอุทิศหา นั่นเป็นหน้าที่ของบุตรธิดา เพราะได้รับการเกื้อกูลเลี้ยงดูมาแต่น้อยเท่าใหญ่ ประคบประหงมมาจนกระทั่งปีกล้าขาแข็งแต่ผู้ใดเนรคุณผู้นั้นหาความเจริญจริงบ่ได้ มันเจริญเถื่อนเจริญปลอมถึงข้าว เมื่อสมัยก็ฟูบลงไปเลยตำต่อยตามลงไปเลยเพราะอย่างเพราะมันจอมปลอม ถ้ามีความจริงอยู่ก็จึงเอาความจริงเป็นที่ตั้งล่ะมีแต่ความเป็นพระคุณสำนึกในพระคุณเราก็เมตตาความชุ่มเย็น เป็นความชุ่มเย็นเป็นความ รสชาติของการกระทำความดีเป็นรสชาติอยู่ในหันละเฮาสิดีเลิศขึ้นมายิ่งรสชาติยิ่งเลิศ อยู่กับขั้นตอนอยู่การบำรุงอยู่การวิธีการกระทำ นั่นแหละความเป็นเลิศของแต่ละคนเฮาสิต้องการหยังเป็นความเป็นเลิศเอาความดีเป็นเลิศ เพราะความดีบ่เป็นพิษเป็นภัยกับผู้ใด มีแต่ความเหมาะสมสำหรับโลก ผู้บ่ดี บ่ดีปานใดก็อยากได้รับความเป็นธรรมอยากได้รับความดีจาก สถานที่อยู่ไปมา ทั้งที่เจ้าของบ่ดีนั่นแหละแต่ก็ยังได้รับอยากรับความดีเพราะความดีเป็นของที่ชอบ ความดีถึงที่สุดความดีคือความสุข ผลของความดีก็คือความสุขนั่นแหละอยากจะ ครอบครองสมบัติประเภทความสุขนั่นแหละแต่มันก็บ่ได้อยู่กับผู้ใด มันเป็นอาการอาการกิริยาเป็นอาการแสดงออกว่า เหตุแห่งสุขเหตุแห่งทุกข์ก็เลยเหตุตามตัวนั้น ก็จะเลยหลีกลี่นี้ให้พ้นไปจากกลิ่นอายของความทุกข์ตามความเป็นจริง นั่นเรียกว่าทุกข์ทั้งนอกทุกข์ทั้งในมีอีกสั้นหนึ่งบัดนี้ ทุกข์คือความเกิดแก่เจ็บตายทุกข์คือความหลงหลงภพหลงชาติมาเกิด ทุกข์ระดับหนึ่งแล้วเห็นทุกข์แล้วก็ปลดเปลื้องทุกข์อันนั้นบ่ได้พ้นทุกข์ การที่พ้นจากทุกข์ก็ต้องนำความจริงมาขยำมาประพฤติปฏิบัติมา สาธยายอ่านให้เจ้าของฟัง เฮ็ดให้เจ้าของเข้าใจตามคำร้องข้องธรรมหาวิธีการใช้วิธีการใดก็ได้ นั่นแหละเพื่อบังคับกด ลงมามาเบิ่งอยู่กับหลักความจริงคือพระรัตนตรัย รัตนตรัยเป็นธรรมชาติที่พิเศษศักดิ์สิทธิ์มันเป็น ธาตุดั้งเดิมในความวิเศษวิโส เท่าที่มันบ่วิเศษวิโสบ่ศักดิ์สิทธิ์เวลานี่เพราะหยังเพราะมีบาปมันอยู่ข้างมันก็คือกาย ก้อนบาปก้อนทุกข์นะว่า ก้อนทุกข์ก้อนพาให้คนหลง หลงใน ความเป็นไปเป็นอยู่ของมันจนกระทั่งมามีแต่มาดูแลรักษาประคบประหงม ผลสุดท้ายปาเฮาถิ่มบ่ได้อ่อนซ่อนเฮาจักเม็ดบ่สมฐานะว่าเฮาห่วงมัน สาวสายไม้คำมาห่วงมัน <coughs> อันใดสิดีอันใดสินี่มิแต่หาไม่มัน นั่นแหละร่างกายของเฮามันก็ยังเป็นเจ้านายของจิตของใจพุ่นเบื้องต้น บังคับบัญชากดขี่ข่มเหงเขาได้ขนาดใดต้องหามาให้มันหามาให้มันกินหามาให้มันอยู่เอาจนความพอใจ มันบ่แสดงอากัปกิริยาพ้นพิษพ้นภัยออกมาเนี่ยมันพอใจอยู่กับมันชั่วคราวชั่วคราวนะบ่ได้ชั่วกาลปาน เพราะว่าหยังเพราะจิตใจมันเดินทางไกลไปไกลมากไกลไปสู่สถานที่ที่บ่เคยไป นั่นล่ะลักษณะบ่เคยไปปานใดก็ไปได้เพราะหยังเพราะมีกรรมพาไป กรรมตกแต่งกรรมพาไปลากไปพอเหมาะพอดีสับรับอันไหนไหนก็พาจอดจอดไปเป็นบักเป็นเบ้นเป็นคำเป็นข้าว เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ อยู่บ่ได้โดนมนุษย์ก็แข็งแกร่งกุโมอยู่ได้โดนแต่ก็ที่สุดคำว่าโดนบ่โดนก็คือ ความสิ้นสุดยุติจากความเกิดนั่นนะ ตราบใดที่มีความเกิดอยู่นี่หาข้อยุติบ่ได้ในกองทุกข์ก็เต็มอยู่ในหันพระนั้นเพิ่นยังสอนบ่ให้ยึดมั่นถือมั่น ภาวธรรมทั้งหลายบ่ควรถือมั่นถือมั่นแล้วมันบ่มั่นแท้มันยัง ปล่อยมาเป็นพิษเป็นภัยกับเฮา นั่นล่ะเผลอจิตเผลอใจปล่อยจิตปล่อยใจขึ้นมาก็กำเริบกำเริบไปในทางที่บ่ดีเนี่ยเป็นไปกำเริบไปในทางที่ดีเป็นมรรคเป็น สิ่งที่ควรส่งเสริมสมควรส่งเสริมสนับสนุนให้เป็น นะนั่นลักษณะของโลกลักษณะของธรรมคือกันตีคู่กันไปคือกันแต่ถ้าสนใจคิดนอกจากบ่สนใจบ่คิดบ่คิดก็บ่รู้ ถ้าสนใจแล้วพาคิดพาอ่านไตร่ตรองอยู่เรื่อยๆจนกลายเป็นความเห็นชอบตามสิ่งที่ว่าได้ยินได้ฟังได้กลายมาเป็นผู้กระทำความเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติปฏิบัติตามความเป็นจริงของ สังขารเพิ่นบอกไว้เพิ่นบอกไว้นี่ถ้าความเป็นไตรลักษณ์นี่ถ้าความเป็นจริงก็คือกองทุกข์ทุกข์หลายทุกข์น้อยทุกข์น้อยทุกข์ในก็มีแต่เรื่องทุกข์ภายใน ไม่ได้ไหลออกมาหาจิตหาใจเฮาได้จิตใจเฮาได้ทุกข์อยู่ระดับหนึ่งก็คือหยังคือความรู้ความฉลาดภาวะที่เป็นไปล้วนแล้วเป็นเรื่องของโลก นั่นก็เพราะนั่นก็บ่เข้าใจเพราะบ่เข้าใจก็เป็นทุกข์เป็นทุกข์สองสั้นสามสั้นเพราะหยังเพราะโลกนี้มันบ่เข้าใจไปหมด ถ้าเข้าใจไปหมดรู้อาตุธรรมนั่นก่อนไปหมดก็บ่มีผู้ใดข้างโลกหรอกเพราะโลกเป็นน่านายเป็นน่าเบื่อน่าเกลียดน่าเกลียดที่สุดก็คือโลก ส่วนต่างๆของสัตว์โลกมีล้วนแล้วแต่เป็นกองทุกข์เพราะฉะนั้นมันน่าเบื่อน่าเบื่อตรงนั้นล่ะเขาใกล้กันบ่ได้เขาใกล้กันเมื่อเป็นหลักการของการเป็นฟืนเป็นไฟฟืนไฟมันติดติดขึ้นมาไปฮ้อนก็เจ้าของฮ้อน ผู้อื่นมันได้เดือดร้อนนำมีแต่เจ้าของฮ้อนเพราะเจ้าของฮ้อนมามามาแก้วิธีฮ้อนคืออย่างคือบ่พ้นต้องอาศัยธรรมะธัมโมบำเพ็ญ สมณธรรม ต้องการความสงบอาศัยสมณธรรมธรรมแห่ง ธรรมแห่งการตรัสรู้แห่งการสงบธรรมของสู่ของการบำบัด นั่นลักษณะว่าของคำว่าของธรรมของโลกโลกนี่มันก็อยู่ตามภาษาโลกแต่มันบ่ค่อยได้มีอย่างทะเยอทะยานขึ้นไปอยากเป็นธรรมจิตใจน่ะต่างหาก จิตใจจะอยู่กับโลกจิตใจอยู่กับก้อนธาตุนั่นก้อนธาตุไม่ได้จักแต่ว่าขันธ์ธาตุนี่มันมีธรรมชาติมโนธาตุถือครองอยู่คือกัน จะถือครองอยู่แบบใดแบบถือลิขสิทธิ์หรือแบบถืออภิสิทธิ์หรือว่าแบบเซาหรือแบบอยู่อาศัยอยู่ชั่วคราว นั่นล่ะเฮาบ่เข้าใจเฮาเข้าใจว่าเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของเรื่องราวมื้อนี้พอเจ้าของมื้อนี้มีผิดไม่ก็เลยกระเทือนถึงเฮา เฮาบ่มีทาง ถึงสิโศกเศร้าโศกาดูรอยู่ปานใดก็ตามก็บ่มีทาง แยกมันออกเพราะหยังเพราะวิบากวิบากเป็นธรรมประเภทหนึ่งวิบากก็เป็นของที่อยู่ตามสภาพ นั่นเพิ่นเรียกว่าวิบาก เวลานี้เฮาก็ เอาความเป็นจริงก็คือกำลังของเฮาอย่าให้ซ่อน ปั่นไหวอย่าให้คลอนแคลนตามเหตุการณ์ เหตุการณ์สถานการณ์สิล่วง เดือนล่วงเลยมาส่ำใดก็ตามพยายามระลึกถึงคำว่าพระคุณ แล้วก็มีโอกาสสนองตอบคำว่าพระคุณบ่ได้มีแค่ว่าระลึกเพราะมีโอกาสครับสนองตอบตอบบุญแทนคุณมันว่า นั่นเรียกว่าเพิ่นว่าเป็นปราชญ์เป็นผู้มีศักยภาพเป็นผู้มีคุณภาพเป็นเชื่อของความดีเบื้องต้นก็คือ สำนึกระลึกนึกถึงผู้มีอุปการะคุณนั่นแหละหลักการใหญ่ๆหลักการที่ว่าอยู่ในหลักของธรรมเพิ่นก็ว่ากล่าวถึงความเป็นเพิ่นเป็นโต ในขณะที่เฮายึดถือตัวมั่นยึดมั่นถือมั่นเป็นความเป็นตนเป็นโตอยู่เนี่ยก็ให้ยึดให้ไปสุดแบบว่าเหตุผลอยู่ในนั้นก็มีอย่างก็คือความ วิบากของสัตว์จะต้องเวียนว่ายตายเกิดเพราะมันหลงอยู่แล้วพัฒนาจิตให้เกิดมันจิตรู้เพราะจิตมันจิตรู้แล้วบ่หลงดอกมันมาเกิดดอกเพราะหยังเพราะมันทุกข์ แต่เวลานี้เขายังหลงอยู่จำเป็นในจิตของ ที่เจ้าของกระทำหรือว่าการกระทำแต่ละอย่างแต่ละอย่างกระทำด้วยเหตุจูงใจ มีความเจาะจงจงใจกระทำนะมันจึงถึงถึงเถียดของความขี้ตนีถึงเถียดของความขี้ขลาด ความขี้เกียจขี้คร้านความขี้ตนีมันบ่เฮ็ดดอก สิ้นทรัพย์เสียทรัพย์ไปลำไรอย่างกระดอกพ่อละ นั่นเลยว่าความสิ้นสุดยุติบ่ได้อยู่กับความขี้ตนีบ่ได้อยู่กับโลกประเภทนั้นอยู่กับโลกของผู้มีน้ำใจน้ำใสใจจริงคือหยังคือ มาตาปิตุอปาทานังปุตตันดารัสสังกะโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตมังคลมุตตมันติ อืมมารดาบิดาเป็นผู้มี บุญมีคุณอุปทานค้ำชูมาจนทางเฮารอด สร้างมา ไม่ตายถ้าเข้าเป็นเด็กหน่อยทารกเพราะอย่างพ่อพ่อแม่ประคบประหงมดูแลรักษาทุกส่วนอากัปกิริยาที่เพิ่นเฮ็ดเท่าแล้วบ่มีหม่อง เป็นสุขที่ทางนอกแต่เพิ่นเป็นสุขภายในเพราะอย่างเพราะภูมิใจดีใจ ดีใจว่ากระทำถูกทางเพราะว่าอย่างเพราะเป็นการสอนลูกสอนหลานสอนเจ้าของทำเจ้าของพร้อมโดยสอนลูกสอนหลานให้ดำเนินตามร่องรอยของคุณงามความดีเบื้องต้น จากนั้นมาปั๊บคอยต่อยอดเป็นความดีกระจัดกระจายออกไปนั่นล่ะความดีหาประมาณบ่ได้เพิ่นยังว่าทำไปเฮ็ดไปเฮ็ดไปจนทั้งกลายเป็นความชำนาญ พอชำนาญแล้วโอ้ยเฮ็ดง่ายเพราะหยังเพราะเฮ็ดคือกันนั่นล่ะแบบเก่านั่นล่ะแต่ในขณะที่ฝ่าฝ่าฝืนอดทนอยู่ใหม่ๆก็ แต่มีกิริยาการคนละแบบพอเฮาตั้งหน้าตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญจนทั้งกลายเป็นความถึงพร้อมแล้วนั่นมันเป็นลักษณะแบบเป็นกลายเป็นธรรมรส เป็นรสชาติของธรรมเพราะหยังเพราะเฮ็ดไปก็ถึงธรรมเฮ็ดไปก็ถึงธรรมเพราะหยังเพราะ อุปการะคุณซึ่งเป็นธรรมน่ะเพศหนึ่งอยู่ในจิตในใจของเฮาน่ะเพิ่นว่าหาคุณงามความดีหาความน่าศรัทธาเลื่อมใสก็หาได้จากที่ว่าปลดเปลื้องปลงว่าง ปลดเปลื้องปลงว่างปล่อยว่างคำว่าทิฏฐิมานะถือเนื้อถือตัวเอาเป็นเอาตายกับกิจการงานงานต่างๆสองร้อยหกสิบห้าปีสามร้อยหกสิบห้ามื้อก็มีแต่การแต่งานบ่ได้ต่างหยังจาก คนทั่วๆไปเพราะคนทั่วๆไปเขาสิเป็นใดก็ตามแต่เจ้าของนั้นมีภาระพันธนาการของเจ้าของคือหยังคือแก้ไขปรับปรุงหน้าที่การงานรับผิดชอบ พอรับผิดชอบหน้าที่การงานกลายเป็น อีกประเภทหนึ่งนั่นถ้าอยู่บ่มีรับผิดชอบอย่างมีล้มหมอนนอนเสื่อซื่อน่ะสะดวกสบายแต่ความสะดวกสบายน่ะซึ่งไปเจอพญามัจจุราชภายหน้า ก็บ่ได้คุ้นชินกันบ่ได้เคยกันเพราะหยังบ่เคยบำเพ็ญบ่เคยปฏิบัติแต่ทุกคนต้องไปเจอ ต้องไปเจอพญามัจจุราชพญามัจจุราชเสไปขับไสไปไสไปสู่สุคติหรือทุคติก็เป็นเรื่องของเจ้าของเฮ็ดได้ พอเจ้าของเฮ็ดได้สำเร็จก็กลายเป็นสัมมาปฏิบัติสัมมาปฏิบัติก็รับรองคุณงามความดีให้กับเจ้าของเจ้าของก็เลยมีความสุขความเย็นพอเย็นมันปั๊บปั๊บก็คิดอันไตร่ตรองอย่างอื่นก็ออก มีตัวที่ความเล่าร้อนรุนกุนมั่วทะลักล้นอยู่ตลอดเวลาไม่ได้คิดเรื่องคุณงามความดีคิดบ่ออกหรอกแม่นอีหยัง เจ้าของบ่ได้เฮ็ดมากับมือจ้างก็บ่ฮู้เพราะหยังเพราะ ลักษณะมันขั้นตอนขั้นตอนเป็นขั้นตอนที่ว่าเป็น ชายธงเป็นธงอยู่บนเชิดชูอยู่บนเสาธงแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสูงสิ่งมัน สูงศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์ก็คือหยังคือสัญลักษณ์ก็คือหยังธงไตรรงค์สัญลักษณ์ของชาติไทยเฮา อ่านั่นก็ ถึงว่าเฮาบ่มีธงไตรรงค์เฮามีรัตนตรัยก็เป็นสัญลักษณ์ของชาวพุทธเฮาเป็นสัญลักษณ์ของจิตใจเฮานับถือพระรัตนตรัย นั้นรัตนตรัยสอนอะไรก็เอาเพราะหยังว่าได้ดิ้นรนขัดขืนทุรนทุรายกระจายความเป็นจริงว่าเจ้าของเป็นต้องเป็นจั่งซั้นต้องเป็นจั่งซี้เพราะบ่ได้ตั้งใจก็กลายเป็นทุกข์ กลายเป็นทุกข์กลายเป็นอิจฉาริษยากลายเป็นอาฆาตมาตร้ายปองร้ายมาเวรต่อกันผลสุดท้ายก็เลยบ่มีดีความดีคือหยังคือความปลงว่างปล่อยว่างความยกความเป็นใหญ่ผู้อื่นเอาทนเอาโลด อืมพวกขาสิขันอาสาเฮ็ดส่วนนี้ล่ะเฮ็ดไปตามความชำนาญเฮ็ดกระทั่งกลายเป็นมรรคกลายเป็นผลมรรคผลเกิดมาจากความภาคความเพียรเพียรจนกระทั่งกลายเป็นความถึงพร้อม พอถึงพร้อมมันก็รู้จักพัฒนาการไปถึงชั้นแปดชั้นเก้าขึ้นไปถึงชั้นยอดตึกเพราะหยังเพราะพัฒนาไปเรื่อยๆนั่นแหละการวิวัฒนาการพัฒนาการหาความเจริญหาความเจริญเจ้าของต้องหาตามช่องทางของการล่องคล้องธรรมคืออย่างคือทำบุญกุศล ไปสู่สำนักบุญกุศลไปสู่สำนักวัดว่าอาวาสที่เพิ่นสอนอาสอนธรรมมีอรรถมีธรรมเพราะฉะนั้นธรรมะธรรมโมที่เพิ่นกล่าวมันจึงได้เป็นเรื่องที่กันที่เฮากำลังปฏิบัติ ไม่ได้แตกต่างกันเพียงแต่เฮาบ่เห็นสื่อว่ามีสื่อว่ามีเสียงว่ามีหยังแต่เป็นลักษณะการของการทำงานทำงานส่วนใดก็เฮาแตะส่วนใดเฮาแตะส่วนธาตุส่วนขันธ์ ธาตุขันธ์เป็นแต่หลักเฮาแตะเข้าไปแตะเข้าไปจนกลายเป็นเห็นความเป็นจริงเห็นความจริงแล้วก็ยกความจริงมาอยู่กับจิตกับใจจิตใจเฮาก็จะมีความสง่าผ่าเผยองอาจกล้าหาญขึ้นมาทันทีเพราะหยังเพราะว่าจะไปง้อมัน บ่ได้ไปง้อมันคือเก่าถ้าเข้าไปง้อมันโอ้ยนั่นก็ย้านเป็นอีกย้านเป็นเพราะหยังเพราะมันเป็นขึ้นมาก็ทุกข์ ฉะนั้นกลายเป็นความรู้ยิ่งเห็นจริงตามความเป็นจริงก็คือก้อนทุกข์กองทุกข์เวลาเนี่ยเขาอยู่กับความความความทุกข์ก็อยู่กับก้อนทุกข์มันก็ทุกข์เป็นเรื่องธรรมดาเพราะอย่างพอเขาไปพระท่านพ้นที่ไหนสิไปพ้นก็อธิษฐานสัจจะบารมีขึ้นมาแล้วก็เร่งรัดความภาคความเพียรเพียรจนถึงละบาปเจริญบุญยังกุศลธรรมความเจริญฉลาดให้ถึงพร้อม พอถึงพร้อมแล้วก็ยังกลายกลั่นกรองเจ้าของออกไปสู่ความเป็นธรรมความเป็นอรรถธรรมนั่นลักษณะของการหาอรรถธรรมหาตามช่องทางของสัมมาปฏิบัติ เอาละละพร
หนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้